สวัสดีชาวเสรีกัญชาไทยทุกท่านนะครับสำหรับแค่นี้นะครับผม ก็อยากจะมีเรื่องมาบอกก็คือว่าตอนนี้ผมจะมา cast เกม Clashs of Clans นะครับ เวลาที่เวลาที่เรา war clan กัน เดี๋ยวผมจะทำการ cast เลยนะครับว่า clan เราอาจจะลงอยู่ใน YouTube โดย channel ผมเองครับ ก็อันนี้ยังเป็นแค่แค่ผมมาทำแบบว่าทดสอบระบบเฉยๆว่าบันทึกโอเคไหม ก็ประมาณนี้ละมั้ง ก็สำหรับแคนเสรีกัญชานะครับ ขอยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ที่ทำให้แคนของเราประสบความสำเร็จนะครับ ที่ผมเข้ามานะครับ ครึ่งเดือนกับอีกหนึ่งวัน ก็คือ สิบหก วันที่ผมเข้ามา เราวอแพ้กันหนึ่งรอบ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็อยากให้เลเวลแคนเราเยอะๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากไว้นะครับว่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเรื่อยๆ ก็ผมขอบคุณมากครับ ที่ไว้ใจผมมาทัน กันมาโดยตลอด ถึงแม้จะไม่ค่อยส่งบ้าง <laughs> ไม่ค่อยตอบบ้าง แต่ก็ขออภัยครับ ก็ผมก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับสำหรับวันนี้วันที่สิบสี่แล้ว วอลเลยสิบเอ็ดชั่วโมง ผมทำไปได้ทั้งหมด ห้าดาว ก็ทำได้เท่านี้แหละครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา cast ในการวอลรอบหน้านะครับ แล้วก็ฝากติดตามช anel ผมด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทั่วหน้านะครับ